งกลมก็คือวงกลมมาบรรจุสามเหลี่ยมนะห้าเหลี่ยมหกเหลี่ยมเจ็ดเหลี่ยมแปดเหลี่ยมเก้าเหลี่ยมล้านเหลี่ยมก็คือเกิดขึ้นจากเอาเส้นตรงเนี่ยมาต่อกัน
ค่ะ ซึ่งนี่คือพิชคณิต
ไม่ใช่นี่ยังเป็นเลขาคณิตอยู่
อ๋อ
ต้องเข้าใจวิชาเลขาคณิตนะฮะเพราะฉะนั้นวิชาเลขาคณิตเนี่ยนักคิดเนี่ยเขาเริ่มคิดจากอย่างนี้ก่อนแล้วก็ค่อยๆค่อยๆจารณัยลึกซึ้งไปเช่นบนเส้นตรงเขาเรียกนะเขาเรียกของเขาว่ามุมฉากก็คือถ้าเส้นตรงเส้นหนึ่งเนี่ยมาตั้งอยู่บนเส้นตรงอีกเส้นหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
นะครับโดยตั้งแบ่งเท่ากันเลยนะนี่เขาเรียกมุมฉาก
ค่ะ อืม
เราก็ได้มุมฉากขึ้นมาแล้ว
ค่ะ
เขาอาจจะเรียก180องศาเขาอาจจะเรียกพายส่วน2เรเดียนก็แล้วแต่ชื่อเรียกเหมือนกับผมบอกเจ็คหรือหนึ่งหรืออีจิหรือวันอะไรเงี้ยเขาเรียก180องศาเพราะฉะนั้นถ้าคว่ำบน180คว่ำล่าง180เพราะฉะนั้นมุมรอบวงกลมก็คือ360 ก็ง่ายเลย
ค่ะ 306
แล้วคุณจะแบ่งมุมเท่าไหร่ก็ว่ากันไปเห็นไหมวิชาอะไรคณิตได้แล้วนะ
ค่ะ
แล้วมันก็แตกออกมาถ้าสามเหลี่ยมอย่างนี้เป็นอย่างนี้สามเหลี่ยมด้านเท่ามุมเท่ากันสามเหลี่ยมหน้าจั่วมุมข้างล่างเท่ากันนะสามเหลี่ยมด้านไม่เท่าจะหาพื้นที่อย่างไรสี่เหลี่ยมคางหมูเป็นยังไงมันตามมาหมดเลยครับพอเด็กเข้าใจเรื่องเส้นเข้าใจเรื่องวงกลมนี่นะฮะทุกอย่างมันตามมาหมดเลยเพราะฉะนั้นครูอย่ากลัววิชาเลขาคณิตนะครูบางคนกลัวนะฮะแล้วเอาคู่มือมาสอนและนักเรียนอย่ากลัววิชาเลขาคณิตเพราะวิชาเลขาคณิตค่อนข้างจะยาก
ค่ะ อืม
นะฮะแล้วทีนี้มาถึงพิชคณิตเนี่ยนะฮะพิชคณิตกับเลขาคณิตต่อไปมันจะ เกี่ยวข้องกันโดยตรง พิชคณิตก็คือวิชาเลขคณิตนั่นเอง แต่แทนที่จะเขียนเลขหนึ่ง หรือเลขสองหรือเลขสามแต่เขาเขียนเลข x แทน
อ๋อ
เอาว่าตัวนั้นเนี่ยยังไม่ทันรู้ว่าคืออะไรเรียกว่า x นะแต่นี่คือเลขตัวหนึ่งแหละเพราะฉะนั้นเลขตัวนี้จะมีคุณสมบัติบวกลบคูณหารทุกอย่างเหมือนกับเลขคณิตทุกประการแต่สมมุติเอาไว้ เพราะฉะนั้นเมื่อมีสมมุติตัวหนึ่งว่า x มีสมมุติตัวหนึ่งว่า y มันก็มีทั้ง x ทั้ง y เพราะมันก็เกิด x บวก y หรืออาจจะมี z หรืออาจจะมี a b c d e f g ต่อไป เด็กก็จะเข้าใจว่าโอ้วิชาคณิตมันก็คือเลขคณิตนั่นเองแต่แทนที่จะเขียนตัวเลข1 2 3มันแค่เขียนตัว x y z แทนเพราะฉะนั้นวิชาคณิตทั้งวิชาสบายเลย สบายเลยนะ
ค่ะถ้าเราเข้าใจ
คณิตตรีโกณมิติ
อ่า
ตรีโกณมิติเนี่ย มันเอามาจากวิชาเลขาคณิตเป็นหลัก
ค่ะ
นะคือตรีโกณมิติเนี่ยท่านต้องทราบว่า สามเหลี่ยมมุมฉากคืออะไรก็คือมีเส้นหนึ่งตั้งกับอีกเส้นหนึ่งตั้งฉากและลากเส้นทแยงมุม พออย่างนี้ปุ๊บเนี่ยนะมันก็มีกฎตายตัวเลยว่าด้านทแยงมุมเนี่ยนะฮะยกกำลังสอง จะเท่ากับด้านประกอบมุมฉากแต่ละด้านยกกำลังสองมาบวกกันได้กฎข้อหนึ่งเลยแล้วกฎข้อนี้ใช้กับวิชาตรีโกณทั้งหมดเลยนะถ้าคุณรู้กฎข้อนี้นะ กับอีกกฎข้อหนึ่งนะคุณรู้วิชาตรีโกณทั้งหมดเลยอีกกฎข้อหนึ่งก็คือเขาเรียกสามเหลี่ยมคล้ายฮะเดี๋ยวผมขออนุญาตวาดได้ไหมครับมีกระดาษเปล่าให้ผมวาดไหมครับ
อืม ค่ะ จากที่เคยเรียนมาไม่เคยเข้าใจมาเข้าใจวันนี้แหละค่ะคุณผู้ชมค่ะ
เอาอย่างนี้แล้วกันนะ เนี่ยเดี๋ยวผมขอวาดนะครับเดี๋ยวผมอาจจะ วาดไม่สวย นะครับ
คือยอมรับเลยค่ะว่าเป็นคนหนึ่งที่ไม่ค่อยถนัดคณิตนะคะ
อย่างนี้นะฮะท่านผู้ชมฮะ ให้ภาพจับนะฮะ ไม่ทราบว่ากล้องไหนจะจับได้ชัดเจนกว่านะครับเอาจับเลยเอาจับนะฮะท่านจะเห็นสามเหลี่ยมมุมฉากสองรูป
ค่ะ
รูปเล็กกับรูปใหญ่
ใช่
เห็นไหมฮะรูปเล็กกับรูปใหญ่
ค่ะ
นะครับท่านครับวิชาเลขาคณิตเขาบอกว่าสัดส่วน นี่เขาเรียกสามเหลี่ยมคล้ายเลยนะนี่เขาเรียกสามเหลี่ยมคล้าย
อืม
นะรูปใหญ่กับรูปเล็กเขาเรียกคล้ายและในนี้อาจจะมีรูปเล็กซ้อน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 เป็นแสนแสนรูปได้เลยเรียกสามเหลี่ยมคล้าย
อืม ค่ะ
แต่ไม่ว่ารูปไหนก็ตามสัดส่วนของด้าน
ต้องเท่ากันหมด
เท่ากันหมดเช่นถ้าคุณเอา ด้านฐาน หารด้วยด้านตั้งฉากของสามเหลี่ยมเล็ก
ค่ะ
นะก็จะมีค่าเท่ากับด้านฐานหารด้วยด้านตั้งฉากของสามเหลี่ยมใหญ่
อืม
เท่ากันเลยดังนั้นเนี่ยสัดส่วนของด้านฐานหารด้านตั้งฉาก
อืม
นะครับของมุมนี้
ค่ะ
จะตายตัวเลยเพราะว่าหนึ่งมุมเนี่ยนะจะมีค่าของสัดส่วนของด้านเนี่ยตายตัว คราวนี้ง่ายเลยเพราะนั้นเข้าไปใช้ในการเดินเรือเข้าไปใช้เครื่องบินได้
อืม
เพราะถ้าเขารู้มุมนะอย่างเช่นเรือเนี่ยจับไปยังประภาคารหรือจับไปยังก้อนหินนะเขาสามารถวัดมุมได้นะและสามารถรู้ความสูงของกระโดงเรือได้นะก็สามารถบอกความไกลได้เลยเพราะมันสัดส่วนตายตัวนี่ฮะ
อ่า ค่ะ ค่ะ อืม นี่ไงคะ
สัดส่วนมันตายตัวนี่วิชาตรีโกณมิติฮะ
นี่น้องๆหลายคนสงสัยว่าแบบโอ้ยวิชาพวกนี้เรียนไปทำไมเรียนไปไม่เห็นได้ใช้ในชีวิตจริงนี่ไงคะ
ช่วยส่องดูตรงนี้หน่อยนะ
ในอาชีพต่างๆไม่ว่าจะเป็นการเดินเรือใช่ไหมคะอย่างที่คุณหมอบอก
นักบิน
นักบินอะไรพวกนี้
นักวิทยาศาสตร์นะอวกาศ
เออ
นะอวกาศที่คุณจะท่องอวกาศไปจนถึงดาวพลูโต ดาวยูเรนัสเนปจูนคุณต้องใช้วิชานี้ฮะ
อืม อ่า
ใช้วิชานี้เพราะว่าตรีโกณมันบอกแล้วว่า มุมนี้นะจะมีสัดส่วนตายตัวไอ้นี่ผมพูดเฉพาะด้านฐานกับด้านตั้งฉากยังมีด้านทแยง
ค่ะ
นะฮะด้านทแยงของมุมฉากหรือด้านประชิดของไอ้มุมนี้อีกนะ
อ๋อใช่ ค่ะ
สัดส่วนของด้านฐานหารด้วยด้านทแยงนี่นะครับของรูปเล็กกับรูปใหญ่เท่ากันนะฮะ
อืม
ก็แปลว่าสัดส่วนของมุมเนี่ยนะโดยชิดด้านทแยงนี่นะก็จะตายตัวด้วย
ค่ะ ค่ะ
เพราะถ้าคุณรู้ด้านตั้งฉากก็ดีด้านเดียวนะรู้มุมนะคุณรู้ทุกอย่างเลยของสามเหลี่ยมนี้เพราะเขาใช้วิชาเนี่ยในการที่จะคำนวณการเดินทางไปอวกาศเพราะฉะนั้นเด็กก็สนุกเลยฮะ
ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ
วิชาตรีโกณนี่หมูเลยไม่ว่าคุณจะเพราะฉะนั้นเนี่ยในตรีโกณเนี่ยก็เอาพิชาคณิตมาใช้
อืม ค่ะ
คือสมมติมุมเนี่ยนะฮะขอโทษนะฮะจับภาพอีกทีสมมติมุมนี้เป็นมุม x
ค่ะ
สมมติมุมนี้เป็นมุม y
ค่ะ
สมมติไอ้ตรงนี้ไม่ต้องสมมติเป็นมุมตั้งฉาก
ค่ะ
ไอ้นี่เริ่มต้นง่ายๆก่อนก็คือเอาสามเหลี่ยมมุมฉากก่อน
ค่ะ ค่ะ
แต่ต่อไปเนี่ยนะฮะพอมากขึ้นเนี่ยก็เป็นสามเหลี่ยมรูปอะไรก็ได้
ค่ะ
เย่ๆเกๆก็ได้นะ
ก็คือเรียกว่า อันดับแรกล่ะครูต้องเข้าใจอย่างถ่องแท้นะคะ อันดับที่สองก็คือต้องรู้หลักก่อนว่าเราจะสอนอะไรเด็กนะคะและอะไรคือสิ่งสำคัญนะคะอันนี้คือในระดับมัธยมที่คุณหมออยากจะเน้นว่าเนี่ยแหละเลขาคณิตพิชคณิตแล้วก็ตรีโกณมิตินะคะ
คราวนี้มาดูสามเหลี่ยมเหยเกนะมุมมันไม่ใช่มุมฉากและมุมอะไรก็ได้แต่สัดส่วนที่ผมกล่าวเรียนเมื่อสักครู่นี้มันตายตัวตลอดเวลาฮะ
ค่ะ
สัดส่วนนี่นะตายตัวตลอดเวลาแม้กระทั่งกับสามเหลี่ยมสารพัดชนิดเมื่อเป็นอย่างนี้ขยายไปถึง5 ล้านเหลี่ยมก็ได้แสนเหลี่ยมก็ได้เพราะหลักการในนี้มันตายตัวอยู่แล้ว
อืม ค่ะ
มนุษย์ค้นพบฮะนี่คือความสามารถของมนุษย์ในสมัยโบราณ
ค่ะ
เราเพียงแต่ทำอย่างไรถึงให้เด็กรุ่นหลังของเรานี่เขาเข้าใจสิ่งนี้ได้
อืม
และหากว่าอนุชนของเรานี่นะเข้าใจเรื่องนี้ลึกซึ้งนี่นะเขาก็สามารถเอาฐานความรู้อันนี้เนี่ยไปคิดสร้างสรรค์
ค่ะ ค่ะ
ต่อไปอนาคตได้
ค่ะ
นี่คือรากฐานในชั้นมัธยมฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณต้องปูพื้นฐานในด้าน
มัธยม
คณิตศาสตร์
ค่ะ
เลขาคณิตนะพิชคณิต
ค่ะ
ตรีโกณมิติให้ลึกซึ้ง
อืม
เพราะในชั้นมัธยมปลายนี่ยังมีการที่รถไฟวิ่งสวนกันนะเมื่อไหร่มันจะพ้นกันนะรถไฟวิ่งตามกันเนี่ยเมื่อไหร่มันจะทันกันนาฬิกาสองเรือนที่เดินเร็วเดินช้าต่างกัน
อืม ค่ะ
เมื่อไหร่มันจะทันกันเมื่อไหร่มันจะแซงหน้ากันที่จริงง่ายๆก็สมมติอันนึงหยุดนิ่งเลย
ค่ะ ค่ะ
แล้วถ้าตัวนี้มันวิ่งช้ากว่าก็บอกว่าถ้าไอ้เจ้านี่เดินไป5 นาทีไอ้นี่วิ่งช้ากว่ากี่นาทีแล้วก็เทียบได้เลยไอ้นี่วิ่งไป5
ค่ะ อืม
นาทีนะไอ้นี่วิ่งช้ากว่า7
ค่ะ
นาทีเพราะถ้าไอ้นี่วิ่งครบชั่วโมงไอ้นี่จะวิ่งช้าเท่าไหร่
ค่ะ
หมูเลยเห็นไหม
เท่าที่ฟังคุณหมอแสดงว่าในระดับประถมศึกษาเรื่องของภาษาการเขียนอะไรต่างๆนานาอันนี้เอาให้แน่นนะคะรวมไปถึงการปลูกจิตสำนึกไม่ให้เด็กเนี่ยกลัวครูหรือว่ากลัวอาจารย์ด้วยมันจะทำให้เด็กเนี่ยอยากที่จะเรียนสนใจการเรียนมากขึ้นพอมาอยู่ในชั้นระดับมัธยม
ครับ อ่า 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 อ่า
เรื่องของเลขาคณิตพิชคณิตตรีโกณมิติอะไรต่างๆเหล่านี้อยากให้แน่นเพราะมันจะไปต่อยอดในวิชาอื่นๆในระดับ
ครับ
อุดมศึกษาได้มากขึ้นใช่ไหมคะ
ที่จริงวันนี้ผม ต้องกราบเรียนท่านผู้ชมนะฮะเราเตรียมเนื้อหาไว้เยอะแต่เข้าใจว่าน่าจะไม่ครบแต่เพราะฉะนั้นเมื่อเป็นอย่างนี้ผมอยากจะลงลึกไปเลย
ค่ะ อืม ค่ะ
ลงลึกไปเพิ่มเติมอีก
ได้ค่ะ
คือเมื่อสักครู่นี้ที่คุณแอนพูดเนี่ยใช่ฮะ ประถมนี่ต้องปูให้แน่นหมดเลย
ค่ะ
ทั้งด้านภาษาศาสตร์
อืมอ๋อ
นะฮะหรือว่าทางด้านศิลปศาสตร์นะ
การคิดเลขด้วยใช่ไหมคะ
กับทางด้านวิทยาศาสตร์ด้วยคือถ้าในโลกนี้เนี่ยเราแบ่งใหญ่ๆเป็นสาขาศิลปศาสตร์
ค่ะ
กับสาขาวิทยาศาสตร์
กับ ค่ะ
นะศิลปศาสตร์มันรวมทุกอย่างนะฮะ
อือฮึ
สังคมศาสตร์นะประวัติศาสตร์นิติศาสตร์นะฮะหรือว่าจริยธรรมศาสตร์นะภาษาศาสตร์อักษรศาสตร์ไอ้นี่ก็คือทางด้านศิลปศาสตร์นะอีกด้านหนึ่งก็คือทางด้านวิทยาศาสตร์วิทยาศาสตร์มันรวมทุกอย่างนะ
ภาษา ค่ะ ค่ะ รวมคณิต
ไม่ว่าจะเป็นคณิตศาสตร์ไม่ว่าจะเป็นฟิสิกส์ไม่ว่าจะเป็นชีววิทยาไม่ว่าจะเป็นเคมี
เคมี ค่ะ
ไม่ว่าเป็นชีวโมเลกุลไม่ว่าเป็นแพทยศาสตร์พยาบาลศาสตร์กายภาพศาสตร์นะทุกศาสตร์นี่อยู่ด้านวิทยาศาสตร์เพราะคุณครูครับ
วิทยาศาสตร์
ในตอนที่เด็กๆนี่นะฮะอยู่กับคุณครูในชั้นประถมนะฮะคุณครูต้องปูพื้นฐานให้เด็กรักฮะ
ค่ะ
เด็กรักทางด้านศิลปศาสตร์ด้วยและเด็กรักทางด้านสาขาวิทยาศาสตร์ด้วยเด็กรักง่ายๆเลยอย่างเช่นในสมัยเด็กๆเนี่ยนะคุณครูต้องสอนให้เด็กเข้าใจและอ่านภาษาไทยได้แตกฉาน
ค่ะ
ไม่ยากนะไม่ยากจริงๆนะผมว่าป.2 เนี่ยก็อ่านได้เลยนะ
แต่ที่
ป.2 อ่านได้เลย
เคยมาได้ยินมาแล้วค่ะคุณหมอสมองแยกกันไหมคะอย่างคนที่เก่งคณิตจะไม่ชอบภาษาเลยอันนี้ไม่จริง
ไม่จริงฮะไม่จริง ไม่จริงไปดูเลโอนาร์โด ดาวินชีเนี่ยฮะ
ค่ะ
เลโอนาร์โด ดาวินชีวาดภาพโมนาลิซายอดเยี่ยมแต่เลโอนาร์โด ดาวินชีเนี่ยเป็นคนออกแบบเฮลิคอปเตอร์คนแรกของโลกนะ
อ่า
ออกแบบปีกบินคนแรกของโลกนะและออกแบบเครื่องยนต์กลไกสารพัดอย่างเพราะทฤษฎีนั้นนะไม่จริงฮะ
ค่ะ
นะไม่จริงมันอยู่ที่วิริยะอุตสาหะหรือฉันทะวิริยะจิตตะวิมังสา
ของเรา
อิทธิบาทสี่เนี่ยสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านบอกว่าอิทธิบาทสี่เนี่ยพาคนไปสู่นิพพานได้นะฮะ
ค่ะ
วิริเยนทุกขมะเจนตินะวิริเยนทุกขมะเจนติความวิริยะภาคเพียรนี่จะทำให้คุณเนี่ยเอาชนะความทุกข์ได้ทุกอย่างเพราะฉะนั้นเนี่ยอิทธิบาทสี่และสุจิบุริด้วยนะฮะทำให้คุณบรรลุทุกอย่างได้เพราะฉะนั้นในชั้นประถมเนี่ยให้เขาเข้าใจภาษาไทยอย่างลึกซึ้งแล้วเขาอยากจะไปอ่านครูก็ไปเอานิทานสนุกสนุกมาเล่าให้เด็กฟังสิครับเช่นอาจจะเป็น
ค่ะ
หนูน้อยหมวกแดงหรือภาษาของไทยก็มีเยอะแยะนะ นะหรือไม่ก็หมาป่าคาบอะไรนะคาบชิ้นเนื้อหมาคาบชิ้นเนื้อ
ค่ะ
เป็นต้นมาเล่าให้เด็กฟังแล้วบอกว่านี่ครูเล่าแค่เรื่องเดียวนะแต่ในนิทานอีสปทั้งเล่มเนี่ยมันยังมีนิทานสนุกสนุกมากกว่านี้อีกเยอะๆเพราะฉะนั้นเด็กนักเรียนเนี่ยไปหาอ่านกันก็แล้วกันหรือไม่ก็ควรจะหาวิดีโอเกี่ยวกับเรื่องนิทานอีสปเนี่ยมาฉายให้เด็กอ่านเพราะนั้นเขาจะรักศิลปศาสตร์ขึ้นมาทันทีนะเพราะในนั้นมีครบทุกอย่างนะในนิทานอีสปก็ดีคดีการที่คุณครูก็อย่างที่ผมบอกอ่ะคือเอากล้องจุลทรรศน์มาตั้งดูสิครับ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
นะ
อืม
ผมเนี่ยด้วยความเคารพนะผมไม่ต้องการที่จะมาเหยียบย่ำประเทศไทยเพียงแต่ว่าเอาตัวอย่างที่ดีๆเนี่ย
ค่ะ
มากราบเรียนประเทศไทยเผื่อเราจะได้ทำให้ทันกับเขาบ้าง
ค่ะ
ผมไปมิวเซียมฝรั่งเศสเนี่ยปรากฏว่าครูโรงเรียนประถมเนี่ยพาเด็กๆเนี่ยไปทัศนศึกษาใน museum แล้ว museum เนี่ยมันมีการทดลองที่ว่าถ้ามีขดลวดปั่นนะปั่นขดลวดนี่นะในสนามแม่เหล็กมันจะเกิดไฟฟ้าขึ้นในขดลวดโอ้โห ผมร้องไห้เลยร้องไห้เลยเด็กไทยไม่มีโอกาสอย่างนี้ฮะ
ค่ะ อ๋อ
คือคุณมีสนามแม่เหล็กอันหนึ่งนะแล้วคุณเอาขดลวดหมุนนะหมุนในสนามแม่เหล็กนะมันมีกระแสไฟฟ้าเกิดขึ้นในขดลวดฮะ
ค่ะ อืม
เด็กมันจะทึ่งเลยฮะเกิดความ
ตื่นตาตื่นใจ
ใช่แล้วมันจะเห็นความเกี่ยวข้องระหว่างไฟฟ้ากับแม่เหล็กเพราะฉะนั้นนี่เป็นวิชาคณิตศาสตร์ชั้นสูงเลยนะ
ค่ะ ค่ะ
เขาเรียกว่าคลื่น แม่เหล็กไฟฟ้าฮะและเป็นสมาการของแม็กซ์เวลล์เลยและต่อมาไอน์สไตน์เนี่ยต่อยอดไปเลยมันมีพลังไฟฟ้า
ค่ะ ค่ะ อืม
พลังงานไฟฟ้าพลังงานแม่เหล็ก
ค่ะ
พลังแรงดึงดูดของโลกแล้วมีพลังแรงดึงดูดเบาระหว่างมวลอนุภาคมูลฐาน
อืม อืม
ซึ่งขณะนี้โลกเรานี่กำลังคิดหา สมการรวมศูนย์ของทุกอย่างที่สมการเดียวอธิบายทุกอย่างผมก็เลยโอ้โหนี่ฝรั่งเศสไม่น่าเขาถึงเก่งกว่าเราเพราะว่าพาเด็กชั้นประถมนะไปอธิบายนะก็อธิบายง่ายๆเด็กๆก็ดูสินี่เป็นสนามแม่เหล็กนะแล้วก็มีขดลวดนะเอาขดลวดหมุนผ่านสนามแม่เหล็กเฉยๆนะเด็กนะ
ค่ะ
เกิดไฟฟ้าแล้วก็ทิ้งแค่นั้นน่ะเดี๋ยวเด็กก็จะมาถามครูว่ามันเกิดได้ยังไงเอาแค่นี้ก่อนแล้วกันนะเดี๋ยวเราค่อยว่ากันต่อ
ค่ะ เนี่ยแหละค่ะคุณผู้ชมต้องบอกว่าได้เกร็ดความรู้ไปเยอะเลยนะทั้งหลักการ ผันเสียงก็ได้ด้วยนะคะรวมไปถึงหลักการคิดเลขตรีโกณมิติพีชคณิตต่างๆนะคะที่เราได้ในวันนี้และที่สำคัญค่ะหลักการที่จะเตรียมไปสู่การปฏิรูปการศึกษาด้วยไม่ว่าจะเป็นเริ่มที่นโยบายก่อนเลยจากทางภาครัฐนะคะน่าจะมีการพักชำระหนี้ให้กับครูหรือว่าการเคลียร์หนี้ให้เพราะว่าภาระหนี้สินของครูนี่เป็นส่วนหนึ่งเลยที่ทำให้กระจิตกระใจในการสอนเนี่ยอาจจะกระทบเมื่อครูไม่มีหนี้แล้วเนี่ย ก็อยากจะให้เพิ่มเงินเดือนไปด้วยนะคะอันนี้คือคุณหมอก็อยากจะฝากไปทางภาครัฐด้วย
ใช่ แต่ต้องมีมาตรการตรวจสอบเขานะไม่ใช่ไปฤาษีแขกนะ
ไม่ใช่ไปเพิ่ มอย่างเดียวนะคะทีนี้เมื่อครูไม่มีหนี้แล้วครูมีเงินเดือนเยอะแล้วทีนี้ก็อยู่ที่ตัวคุณครูแล้วล่ะค่ะว่าเทคนิคในการสอนหรือว่า วิธีการที่จะทำให้เด็กที่ไม่สนใจเรียนหรือว่าสมองนี่ไม่เปิดรับเลยเนี่ยจะให้เด็กเขามาสนใจเหล่านี้อย่างไรไม่ว่าจะเป็นทางด้านภาษาหรือว่าทางด้านคณิตศาสตร์วิทยาศาสตร์เองก็ตามทีนี้ในวันพรุ่งนี้นะคะเดี๋ยวเราจะมาต่อยอดเมื่อเอาละมาสู่มัธยมแล้วตรงนี้เป็นช่องว่างแล้วนะคะเอ๊ะจะไปสายอาชีพสายอาชีวะหรือจะไปทางสายสามัญก็คือต่ออุดมศึกษา
มันเหมือนตึกฮะรากฐานต้องแข็งแรงก่อนนะฮะยอดถึงจะสวย
ค่ะ
ถ้ารากฐานไม่แข็งแรงเนี่ยยอดอยู่ไม่ได้ครับพังเลย
ซึ่งตรงนี้เนี่ยแหละค่ะเดี๋ยวเราจะมาคุยกันในวันพรุ่งนี้นะคะวันนี้ต้องขอกราบขอบพระคุณนายแพทย์เหวงโตจิราการค่ะกราบขอบพระคุณคุณหมอค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทางบ้านครับ
ดิฉันกุลธิดาชวนกุลพร้อมทั้งคุณหมอและทีมงานลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ